ฮัลโหล สวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับทีวี 40 นิ้ว Android TCL นะครับ เป็น Android 40 นิ้วนะครับ มีระบบอะไรบ้างนะ AI in นะครับ HDR Full Screen Google Play Netflix YouTube Chromecast แล้วก็มีบลูทูธด้วยนะครับ เป็นรุ่นนะครับ 40S65A นะครับ TCL ถามว่าทำไมซื้อตัวนี้นะครับ ก็ บอกอย่างนี้ว่า ผมไปซื้อที่ Home Pro นะครับ พ่อกับแม่เนี่ยอยากเห็นตัวจริงมากกว่าซื้อจาก Shopee หรือ Lazada นะครับ ซึ่งในนั้นถูกกว่า แล้วก็มีหลายยี่ห้อมากกว่าด้วยนะครับ แต่โอเค เพื่อความสบายใจของเขานะครับ เราก็ซื้อที่นี่ ที่แรกจะเอาตัว 32 นิ้ว แต่ว่ามันไม่มีของนะครับ ซึ่งตัว 32 นิ้วเนี่ยถูกกว่าประมาณ 1,500 นะ แล้วก็ได้เหมือนกันเลยนะ ยกเว้นขนาดจอ แต่ว่าที่ของที่มันได้เพิ่มขึ้นมาก็คือจอที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ความละเอียดจอที่มากขึ้น โอเคนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเจ้าตัวนี้ก็มี USB นะครับ 2.0 ตรงนี้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟด้วยนะครับ 0.5 แอมป์นะครับ แล้วก็มีสายแลน มีสายอากาศนะครับ มีสายอันนี้น่าจะเป็นเสียงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ HDMI นะครับ 2 อัน นะครับ อันนี้เขียนว่า Service กับอันนี้เขียนว่า ARC นะครับ แล้วก็มีสาย AV นะครับ AV in นะครับ เป็นเหมือนแจ็ค 3.5 นะครับ แล้วก็เป็นสายหูฟัง นะครับ เพราะส่วนใหญ่เราก็จะใช้พวก HDMI นะครับ หรือไม่ก็ USB นะครับ USB มีแค่ช่องเดียวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ มีป้ายกสทช หมายความว่าเครื่องตัวนี้รับสัญญาณทีวีดิจิตอลได้นะครับ โดยไม่ต้องมีกล่องนะครับ มีป้ายเบอร์ 5 แล้วก็มีปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ปั๊บนี่ ตัวเนี้ยนะครับ ที่มันสวยก็คือกรอบเนี่ย ตรงนี้จะเหมือนคล้ายๆอลูมิเนียมนะครับ แต่สีออกเทาเข้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็ขอบเขาบางมาก เนี่ย ขอบจอที่เป็นพลาสติกเนี่ยนะครับ พลาสติกที่เป็นตัวขอบเนี่ยบางมากนะครับ แต่ยังมีกรอบภาพอีกนะ แต่กรอบภาพมันก็ปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวเนี้ยนะที่น่าสนใจกรอบมันบางมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราดูอ่ะ มันจะไม่ดูใหญ่นะครับ ซึ่งทีวีบางรุ่นแม้กระทั่ง Samsung หรือ LG เองนะครับ ราคาประมาณนี้มันก็จะเป็นกรอบใหญ่ๆนะครับ แต่ตัวนี้เขาทำมาค่อนข้างจะบางนะ ใช้ได้นะครับ คือมองด้านหน้าเนี่ยถ้าไม่ดูยี่ห้อเนี่ยถือว่าเป็นทีวีที่สวยตัวหนึ่งเลยนะครับ อันนี้เป็นรีโมทนะครับ ที่เขาแถมมานะครับสองอันเลยนะ แถมมา2อันเลยนะครับ อันนึงก็จะเป็นแบบ นะแบบกระทัดรัดนะมีปุ่ม Netflix มี Google Assistant นะครับ แล้วก็ปุ่มที่ใช้งานทั่วไปนะ เมนู Home อะไรก็ว่าไป Setting แต่ตัวนี้มันจะมีพวกนี่ปุ่มเลขนะครับ เพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะมีปุ่มแบบ เป็นฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็เป็นไกด์ เป็นซับ เป็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิด คุณจะใช้งานแบบเต็มรูปแบบโดยที่ไม่ต้องเข้าเมนูเยอะก็ใช้ตัวนี้นะครับ แต่มันยาวมากนะ ยาวจน <laughs> ยังก็กระบอง เนี่ยนะ ยาวจนตลกอะนะครับทำไมเขาไม่ทำให้มันเล็กกว่านี้ เอ้ยให้มันแบบ ใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้ แต่ว่าให้มันแบบเรียงให้มันนั่นกว่านี้นะครับ แต่นี่ก็คือเขาให้ตัวเลือกมา คุณจะเอาแบบสั้นหรือแบบยาวก็ใช้ได้หมดนะครับ โอเค ลองเปิดทีวีกันเลย อ้าว ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก พอเปิดทีวีนะครับ ก็มันจะขึ้นมาเป็น TCL ก่อนนะครับ คือทีแรกที่เขาเทสให้ดูนะ ผมบอกเอ้ยชิบหายแล้วทำไมภาพมันขี้เหร่จังวะ <laughs> คือภาพมันหยาบมากเลยนะ ไอตัวโลโก้เนี่ยนะครับ แล้วก็กระตุกด้วยนะครับ เสร็จแล้วมันก็ตัดเข้าของ Android เลยนะครับ เหมือนคุณเปิด Mi Box เลย นะครับ ก็คือมันคือทีวีที่เป็นกล่อง Android ควบคุมทั้งหมดเลยนะครับ ทีวีเนี่ยมันจะต้องเข้ามันต้องเข้าเป็นช่องอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะสแกนช่องซึ่งที่บ้านผมมีเคเบิลนะครับ แป๊บนะครับ ก็ต่อสายสัญญาณนะครับ แล้วก็ สแกน ก็ให้เขาค้นหาอัตโนมัติไปเลย ตุ้ม เสาอากาศ ชนิดช่อง น่าจะเป็นอนาล็อกนะ เอ๊ะ สายเคเบิลโอเค ค้นหาไป ตุ้ม ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมก็ตัดข้ามไปเลยนะครับ ให้เขาค้นหาช่องไปเรื่อยๆก่อน ก็มันขึ้นมาเขาก็ให้เราอัปเดตนะครับ ซอฟต์แวร์ เมื่อกี้ผมกดตรงนี้ ไอ้ปุ่มนี้นะครับ ระบบเพิ่มความเร็ว ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่า มันเร็วขึ้นหรือเปล่านะ แต่เมื่อกี้ มันเร็วขึ้นจริง แต่เมื่อกี้ผมกดเนี่ยนะครับ เนี่ยผมกดนะ กดลง เอ้ยมันมีอื่นนะ เนี่ย มันมีบ้างนะครับ บางจังหวะ แต่เมื่อกี้ก่อนที่จะกดไอตัวปุ่มเนี่ยนะ ที่เป็นรูปโล่เนี่ยนะครับ มันบอกว่าระบบเพิ่มความเร็วเนี่ย นะครับ ระบบเพิ่มความเร็วเนี่ย มันช้าเลยนะครับ ตอนที่ก่อนที่ผมจะกดเนี่ยนะครับ แต่พอเรากดเพิ่มความเร็วไปแล้วมันเหมือนมันสแกนทำอะไรสักอย่างนะครับ มันก็เร็วขึ้นนะ ก็ลองตั้งค่าซิว่ามัน อัปเดตอะไรได้ไหม อันนี้ยังไม่ได้ต่อกับ Google นะครับ เพราะว่านี้เป็นของพ่อ คือเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ซื้อของพ่อนะครับ Google Assistant นะ มี Google Assistant ก็คือสามารถใช้ ปุ่มในการค้นหาด้วยเสียงได้นะครับ แล้วก็ Chromecast นะได้เลยนะครับ คือ Chromecast ก็คือจากมือถือจากแท็บเล็ตอะไรจากคอมอะไรขึ้นไปแสดงบนทีวีได้นะครับ แล้วก็มี screen saver ให้มีระบุตำแหน่งนะครับ ก็ทั่วไปอะนะของ Android นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยตั้งชื่อให้ก็ได้เนี่ยสมมติตั้งชื่อให้อุปกรณ์ก่อน นะก็เป็นทีวีห้องนั่งเล่นทีวีกำหนดเอง อาจจะเป็นผมอาจจะตั้งเป็นของพ่อนะครับทีวีแดด โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตั้งชื่อง่ายๆแบบนี้ ทีนี้ช่องทั่วไปเหมือน Android นะครับ คุณสามารถโหลดใน Google Play ได้นะ แล้วก็นี่ที่เขามีมาให้เลยนะครับ มี Line TV นะ TOT iFix นู่นเยอะแยะเลยนะครับ นี่คือที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ ผมยังไม่ได้โหลดอะไรเพิ่มเลยนะครับ เนี่ยแอป Netflix T Channel TV อะไรเงี้ยเยอะแยะเลยอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิด ดูซิว่า Wi-Fi บ้านผมเนี่ย มันจะเร็วไหมนะ ถ้าเปิด YouTube กับอันนี้นะครับ คือมันต้องเข้าแอปก่อนนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดจาก YouTube แต่คือเปิดจากหน้าหลักนะครับแล้วมันเข้า YouTube เสร็จแล้วมันก็เข้า ก็ภาพก็ชัดดีนะครับ อันนี้พอดีกล้องมันไม่ค่อยจะตรงกับทีวีเท่าไหร่ มันก็เลยอาจจะเห็นเป็นเส้นนะครับ แต่ภาพถือว่าโอเคนะ เสียงโอเค เสียงออกลำโพงนะครับ ลำโพงอยู่ข้างล่าง แต่เนี้ยมันจะ delay นิดนึงนะครับ เนี่ยผมกดบวกกว่ามันจะมานะ กดลบกว่ามันจะลงเนี่ย ก็มี delay นิดนึงนะครับ ก็คือผมเดาว่าตัวแรมตัวอะไรมันอาจจะไม่เท่าพวกตัวแรงๆนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจ แต่เรื่องความคมชัดของภาพเนี่ยหายห่วงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้Google Assistant ในเครื่องนี้อยู่ไหนวะ เอ้ย รีโมท <laughs> อันยาวไม่มี Google Assistant เนี่ย ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ ผมไม่รู้นะมันอยู่ปุ่มไหนหรือเอาปุ่มไหนมาแทนได้นะครับ แต่กลายว่ามันอยู่ในนี้ครับ มันมาอยู่ตรงนี้ของอันเล็กนะครับ หมายความว่า ถ้าคุณใช้อันยาวคุณจะใช้ Google Assistant ไม่ได้หรือเปล่า แน่นอนพ่อผมชอบดูนี่ อาจารย์ยอดเดี๋ยวผมจะ search คำว่าอาจารย์ยอด ผมกดปุ่มนี้นะครับ ปึ้ง ขึ้นไหม ใส่ฐานในวันนี้เอาขึ้นแล้วนะครับ อาจารย์ยอด มาแล้วครับอาจารย์ยอด ช้านิดนึงนะครับสู้ทีวี LG ผมไม่ได้พูดตรงนะเรื่องความเร็วนะครับอาจจะเป็นเรื่องของแรมอะสำคัญสุดเลยนะครับเนี่ยก็เข้าอาจารย์ยอดก็ดูได้นะครับนี่คลิกเข้าไป ตึ๊ดอ๋อเร็วอยู่เร็วเร็วอยู่นะครับถือว่าเร็วอยู่ นะครับ ทีนี้พ่อผมก็บันเทิงแล้วอาจารย์ยอดเนี่ย แต่แบบกดปุ่มเสียงเนี่ยผมกดไปประมาณวิสองวิมันถึงจะขึ้นนะครับช้าอยู่ช้าอยู่
นัตถิกัมมัง สมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรง
เนี่ยอาจารย์ยอดพ่อผมฟังทุกวันนะ ก็ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ถึงหน้าจอหลักเขานะครับเนี่ยสมมติเนี่ยตอนนี้อยู่หน้าจอหลักผมพูดถึงอย่างเงี้ยอย่างสมมติเข้าหน้าจอหลักของ Android เนี่ยมันไม่ได้ชัดมากนะครับคือภาพมันจะไม่ชัดมากแต่พอเข้าไปในคลิปแล้วเนี่ยภาพชัดใช้ได้แล้วก็เล่นก็ขึ้นอยู่กับเน็ตละความไวความช้านะครับขึ้นอยู่กับเน็ต นะครับก็เท่าที่ผมรีวิวนะตัวนี้นะครับบอกอีกครั้งหนึ่งก็คือ 6,990 บาท เป็น Android ที่มี Google Assistant ก็คือสามารถ กดแล้วสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับไม่ได้หมายความว่าคุณเฉพาะ search YouTube นะครับอย่างเช่นผมบอกว่า สภาพอากาศวันนี้เป็นยังไงผมกดปึ้ง สภาพอากาศวันนี้
ขณะนี้อุณหภูมิ 29 องศาและมีเมฆมากเป็นส่วนใหญ่ในตำบลจันทนิมิต
เห็นไหมครับ
วันนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาและต่ำสุด 25 องศา
เห็นไหมครับคือมันไม่ได้ดูแค่ YouTube หรือ search วิดีโอหรืออะไรเท่านั้นคือมันถามได้หมดเลยเห็นไหมครับ หรือเราจะสั่งพวกตารางงานหรืออะไรพวกนี้คือ Google Assistant มันทำอะไรได้ตัวนี้ก็ทำได้นะครับเนี่ยบอกอุณหภูมิบอกอะไรได้หมดเลย นะนี่คือข้อดีของ Google Assistant แล้วก็ มันอันนี้คือตัวเลือกหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ย ทำให้พ่อเนี่ยดีสุดคือเพราะว่า ถ้าให้พ่อมานั่ง search อาจารย์ยอดโดยการพิมพ์เอาอะพิมพ์ทีละตัวมันไม่เหมือน LG นะครับ LG รีโมทมันจะแบบ นึกออกไหมครับเป็นเหมือนเมาส์อะคือเลื่อนไปทีละตัวได้เลยเอาใช้รีโมทกวาดเอาแต่เนี่ยมันคือมันต้องกดเลื่อนทีละตัวซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้พิมพ์แต่ละตัวก็พอดีอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกให้เขาก็คือเอา ราคานิดนึงอะมีราคานิดนึงก็มี Google Assistant ให้นะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับ สรุปนิดนึงนะครับตัวนี้เป็น Android 40 นิ้ว ราคา 6,990 บาท และเป็น Android ที่มี Google Assistant นะครับ ซึ่งบางอันเป็น Android เฉยๆนะครับ ไม่มี Google Assistant นะครับ มันก็ไม่สามารถ ค้นหาด้วยเสียงได้นะครับ ไม่ใช่ว่าทุก Android ทุกตัวจะทำได้นะครับทีวีนะครับ ต้องเช็คด้วยนะครับ เหมือนกันก็ต้องดูให้ดี อย่าง Samsung บางทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ Android มันเป็นOS ของเขาเองเนี่ยเหมือน แต่อย่าง LG ถ้าคุณจะต้องสั่งงานด้วยเสียง LG ก็ต้อง 43 นิ้วขึ้นไป นะครับ ถึงจะมีMagic Remote หรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็น 40 นิ้วที่โอเค ราคาไม่แพงนะครับ ดีไซน์สวยดูขอบดิ ขอบบางมากนะครับ เป็นทีวีที่ขอบจอบางมากตัวหนึ่งนะครับ ขอบนี่หมายถึงขอบพลาสติกที่เป็นกรอบล้อมรอบทีวีนะครับ ซึ่ง ราคาเนี้ยรุ่นอื่น ยี่ห้ออื่นผมยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ผมบอกงี้เลยนะ แต่ TCL เนี่ยตัวเนี้ยโอเคเลยนะในเรื่องของดีไซน์นะครับ ใช้ได้เลยสวยเลย คือถ้าไม่มาดูยี่ห้อนะ บางคนก็นึกว่าเป็นทีวีแพงๆนะครับ เพราะว่าขอบจอทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็ระบบเสียงเป็นสเตอริโอนะครับ โอเคใช้ได้นะ ระบบภาพคุณดูดีแค่นี้คมคมพอแล้ว นะ แล้วดูในห้องนอนนะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ นี่ผมเปิดเป็นวิดีโอแบบ 4K นะครับ ซึ่งมันก็ภาพมันอาจไม่ใช่ 4K แท้นะครับ แต่ความคมชัดเนี่ยพอเหลือแหล่เลยสำหรับอ่ะแนะนำนี้ด้วยสำหรับคนที่ต้องการไปซื้อทีวีที่ร้านอย่างเช่น Home Pro นะอย่างเช่น Home Pro นะครับ มันก็จะมียี่ห้อเนี้ยเท่าที่ผมดูอะคุ้มสุดละ ในความรู้สึกนะครับ ทั้งเรื่องดีไซน์ รีโมทหรือว่าการสั่งงานด้วยเสียงของ Android ตัวนี้ ซึ่งตัวอื่นผมยังหาไม่เจอนะครับ แม้กระทั่งพนักงานก็บอกว่า ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวแล้วที่ เป็น Android ที่สั่งงานด้วยเสียงได้ แล้วก็ราคาประมาณนี้นะครับ ก็เลยอ่ะโอเค เลือกตัวนี้มานะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฟุ่มเฟือย Channel มานะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ทีวีที่หวือหวา แต่ผมว่าถ้าใครหาทีวีราคาประมาณนี้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ลองไปเป็นตัวหนึ่งในการตัดสินใจแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลาด้วยตัวนี้เลย <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีครับ